โอ้โห นี่ได้เลิกส่งมอบงานครับผม
ยานจะเอาขากันไม่เปล่าเดี๋ยวเอา
อ่า มือมือก็ งานใหม่เข้ามาครับ
โอ้ยเราจะส่งกันได้กินเบี้ยเลย
เฮ้ยช่างงานใหม่เข้ามาแล้วบ่นี่
งานใหม่ว่าใส่อีก งานเขา เขาสิ
เป็นจังได
กูก็เห็นที่นอนแรงๆอยู่
โอ้ แตกนะ
ของปลอม
โอ้เอาล่ะ
ของปลอมทำเหมือน
สั่งไม่ใส่คือว่า ของผม ให้ดูดีครับผม
มันเผาแล้ว
เจอของเถ่าครับบริษัทโอ้ เห็ดทะเลบอกยางงามๆ เจอ เข้าไปทดลองมันก่อนว่า ส่งขึ้นวะ วันนี้ช่างคามจะส่งมอบงานงานเข้าครับผม อ่า
หนึ่งอยู่บ้าน
พอดีไฮดรอลิกเน่าครับผม ไฮดรอลิกเน่า เจอ
มันเดือดปวดออกจากท้อง
นี่ครับผมเจ้าของรถ อ่าตะขอนครับผม ตะขอนบ้านโนนมะเขือพ่อใหญ่ขอน โอ้พัดลมตัวนี้คือแห้งเลย ยอด เย็นบ่ล่ะพัดลมตัวนี้ ว่าแต่ติดเบิกเลิกส่งงานครับผมฝนตกเลย โอ้ตกอยู่บนเดียวตัวนี้ ลูกใหญ่วะเนาะเนาะ โอ้ ซับนี่ ซับนี่กระหาร โอ้น่าเกลียดสปา
อย่างนั้น
เตรียมตัวจะส่งมอบงานครับผมงานเขาครับผมถอดปั๊ม ปั๊มเมียเกาะปะ
ความด
ปั๊มดำ ปั๊มของปลอมครับของเก๋ บ้านปุ๋ยบ้านปุ๋ย ไปบ้านปุ๋ย โอ้ยตกสำเร็จการตกกับผมพี่น้องทุกท่าน โอ้เป็นโค้งเล็กหมดเลยครับผม ปั๊ม รถไถครับ ดำไฮดรอลิก เจอดำดำปลอม ต้องลื้อลื้อออกไหมครับ มืออื่นคาดว่าได้ส่งมอบงานครับ
บ่ได้เอาน้ำเข้าหน้าเขา
เพราะว่าสร้างข้ามนี่เซียน
เพราะว่าหวยมันบ่มีน้ำ
เซียนลือไฮดรอลิกครับ ตอนนี้ห่วย ไปจนหอดหน้าไปตีนบ่มีน้ำแล้วครับ จากห่วยหน้าไปออก ปีที่แล้วยังว่าเห็นน้ำอยู่ได้อันนี้บัวคุ้ยก็ยังบ่มีน้ำเนาะ อ่าไว้ประกอบมืออื่นครับผม เดี๋ยวเราก็มาติดตามครับผมว่า ระบบปั๊ม สิเป็นจะได้ครับ เก็บงานแล้วครับผม ตอนนี้เคลียร์งานแล้ว เดี๋ยวเราก็มาติดตามครับผมว่าถ้าสีขึ้นไปมันจะเป็นจะไงเนาะพี่น้องเนาะ การยกปั๊มครับ ใจกันนะพี่น้องกับบอลน้องวันเทคอนสายคิดครับผมโอ้โห เดี๋ยวพอหน้าตาตากันครับผมโอ้ยไปสูบน้ำมากหลายกับเมื่อยครับผมเนาะพี่น้องทุกท่านเนาะ บรรยากาศครับ สมบูรณ์แบบครับผม วันนี้ ไว้ส่งมอบลูกค้าพ่นสี งานเขาครับผม อ่าเกินไหมก็ เขาเรียกว่า ตัวยกดำครับผมเจ๋งครับพี่น้องอ่า เหลือน้อยหนึ่งครับ